ถ้ามีไข้หลังคีโมเนี่ยเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า บอกตรงๆนะครับว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้ไม่ต้องรีบหาหมอใดๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมมีหมายเหตุไว้ตอนท้ายดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดไข้นะครับไม่ได้สูงมากนะครับ สามารถดูแลตัวเองที่บ้านได้เพราะเป็นเรื่องปกตินะหลังจากร่างกายเราได้รับคีโมมานะครับ เรื่องของเม็ดเลือดขาวเองเนี่ยมันจะต่ำลงทันทีเลย ยาวนาน เจ็ดถึงสิบสี่ วันนี้มีชื่อเรียกว่าเนเดียนะครับผม ซึ่งแปลว่าเราต้องดูแลตัวเองกันตัวเองออกจากคนที่ป่วยนะครับเราอยู่ในพื้นที่แออัดนะครับ เพื่อว่าให้ร่างกายเราไม่ติดเชื้อง่ายนั่นเอง คราวนี้มีหมายเหตุอยู่นะครับ ถ้าอุณหภูมิเกิน สามสิบแปด องศาครับ ต้องรีบส่งโรงพยาบาลโดยด่วนนะครับ มีสิทธิ์เสี่ยงที่จะติดเชื้อในกระแสเลือดได้นะครับ ใครที่อยากดูแลเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับ ผมอยากจะให้นอนหลับให้เพียงพอกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับแล้วก็ออกกำลังกายเบาๆนะครับ และใครนะครับที่สนใจพาวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ช่วยดูแลเรื่องของภูมิคุ้มกันด้วยเหมือนกันนั่นเอง ยังไงนะครับ ถ้าเกิดชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามร้าน Wise Shop ไว้นะครับ เพราะว่าร้าน Wise Shop นะครับไม่ได้ต้องการขายสินค้าอย่างเดียวนะครับ เราต้องการดูแลคุณด้วยนั่นเอง